ยาย ต้มสาคูอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ตั้งน้ำให้เดือดเอาสาคูใส่ลงไปกะน้ำกับสาคู ให้พอดีกัน กะไม่เป็นก็ใส่น้อยไว้ก่อน แล้วค่อยไปเติมเอาทีหลังค่อยๆเติมได้เพื่อนๆ วิธีถ้าเราเติมรู้ว่าใส่น้ำน้อยแล้วเติมทำไงรู้ไหมเพื่อนๆเดือดๆอย่างนี้นะแล้วตักน้ำตักน้ำราดขอบๆอย่างนี้นะเพื่อนๆแล้วจะทำให้สาคูไม่อืดนะเติมแบบนี้เพื่อนๆ เติมไป จนรู้สึกว่าพอดีเนี่ยอย่างเงี้ยพอดีนะเพื่อนๆคนแล้วใสๆอย่างเงี้ยพอดีนะ เดี๋ยวยายจะใส่น้ำตาลละ อ่ายายใส่น้ำตาลไปแล้วนะเมื่อกี้ลืมเปิดกล้อง
น้ำตาลกะกะเอานะเพื่อนๆ
หวานพอดีนะเพื่อนๆ
ชอบหวานขนาดไหนกะเอาเลยเพื่อนๆ
หวานพอดีแล้วยายก็จะเบาไฟ โอ้ ทำไปทำไปทำงานมือเดียวนะเพื่อนๆอ่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป น้ำ น้ำมายายกะเอานะจะบอกสัดส่วนไม่ได้นะยายทำอะไรยายชอบกะเอานะทุกคน พอหวานได้ที่แล้วยายก็จะใส่ตาลนะตาลอ่อนปอกเปลือกแล้วหั่นชิ้นเล็กใหญ่ตามเราชอบนะเพื่อนๆหั่นใส่ลงไป แล้วก็ให้เดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เก็บปล่อยเลย ตาลเนี่ยปอกเปลือกและหั่นชิ้นเล็กใหญ่ตามเราชอบเลยนะ ใส่ลงไป วิธีปอกเปลือก ของยายก็คือซื้อมาสดๆปอกเลยไม่ไปไว้ตู้ยงตู้เย็นละ ปอกเลย หอมมากหอมลูกตาล เดี๋ยวพอเดือดอีกทีนึงยายก็ใช้ได้แล้วยายจะทำกะทินะเพื่อนๆ ปิดแก๊สใช้ได้ เนี่ยความร้อนมันยังระอุอีกเยอะเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่สุกเพราะว่าหม้อสแตนเลสมันจะร้อนนานมาก เดี๋ยวยายจะมาทำกะทินะเพื่อนๆแล้วเราก็หมั่นคนเอ่อบ่อยๆนะเพื่อนๆสาคูจะได้ไม่นอนก้น แล้วก็จะมาทำกะทิกันเพื่อนๆเหมือนเดิม กะทิหนึ่งกล่องนะเพื่อนๆ ใส่ใบเตยลงไป ส่วนแป้งนะแป้งที่ใส่ในกะทิราด สาคูเนี่ยนะ จะใช้แป้งข้าวโพดแป้งเท้าแป้งข้าวเจ้าได้หมดนะ จะใช้แป้งอะไรได้หมดนะแต่ยายใช้แป้งข้าวเจ้า เปิดไฟรอมันเดือดนะเพื่อนๆ กะทิเนี่ยเราเราใส่เกลือให้ออกรสเค็มหน่อยนะเพื่อนๆเพราะเราจะไปกินให้มันกินตัดความหวานของ ความหวานของเอ่อสาคูนะเพื่อนๆ อืมยายก็จะใส่ไปเลย ถ้าเราใส่เค็มน้อยเวลาไปกินอ่ะเราก็ต้องเติมกะทิเยอะใช่ไหมเพื่อนๆมันก็จะเปลืองกะทิ ไม่ใช่อะไรมากหรอกเหตุผลน่ะ <laughs> ไม่เค็มเท่าไหร่ขออีกนิดนึง ทุกอย่างกะกะเอาแต่ทำตามได้ทำตามได้ทำตามยายได้ไม่ผิดเลย แต่ว่าจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่เรากะเราก็ชิมรสชาติที่เราชอบนะมันก็อร่อยหมดแล้วเพื่อนๆ ทำตามเราชอบ ถ้าทำทำตามทำตามคนอื่นชอบอาจจะไม่ถูกปากเรานะยายก็จะใส่ แป้งลงไป อร่อยเพื่อนๆ เนี่ยความนัวมันก็จะหนืดๆนิดๆนะเพื่อนๆนะ อืมอร่อยแล้วใช้ได้